เมื่อวานนี้นะครับข่าวดังข่าวใหญ่เลยครับวาสนานาน่วมเล่นไปซะอย่างชุดใหญ่เลยว่า รัฐบาลเต้น นะครับที่ พลเอกรังสี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ นะครับ นำคณะเข้าพบทูตรัสเซีย <laughs> สั่งให้ชี้แจงเป็นการด่วนครับโอ้โหเห็นไหมครับ กลายเป็นว่า เป็นข่าวดังข่าวใหญ่เมื่อวานนี้สื่อทุกช่องตีข่าวเพราะว่าตอนที่เข้าไปพบทูตรัสเซียมีแค่ช่อง5เข้าไปแล้วก็มีผมซึ่งเป็นบุคคลภายนอก นะที่ได้รับสิทธิ์เข้าไปเป็นผู้สังเกตการณ์ ผมเคยบอกไปแล้วว่า วันนี้นะประเทศไทยต้อง วางตัวให้เหมาะสม นะ จะใช้คำว่าอยู่เป็นก็คงไม่ได้นะเพราะว่านั่นมันคือคนที่นกสองหัว แต่วันนี้ประเทศไทยเรามีศักยภาพมากพอนะครับเรามีบุคลากรที่มีคุณภาพเยอะแยะ นะครับที่เราสามารถดำเนินนโยบายได้อย่างเป็นตัวตัวเองนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องทำตัวเป็นหมาชิวาว่าของใครนะ เห็นไหมครับ นาฬิกาดังจบ โอเคนะครับ เห็นไหม นั้นผบ.ช่อง 5ถูกสั่งให้ ชี้แจงเป็นการด่วนวันนี้จริงๆก็มีการต้องแถลงข่าวเวลาบ่าย 2 โมงที่ช่อง 5นะครับแต่ปรากฏว่าได้ภารกิจนี้ได้ ยกเลิกลงเพราะว่า ก็มี ข่าวมีอะไรเรียกว่า ทางสถานทูตยูเครนนะครับได้เชิญทางช่อง 5เข้าพบ เห็นไหม เพื่อที่จะทำข้อตกลงเช่นเดียวกับที่ทำกับรัสเซีย นะครับ เราก็จะได้รับข่าวสารโดยตรงจากยูเครนเหมือนกัน ที่ผ่านมาเรารับข่าวสารโดยตรงจากชาติตะวันตกมาโดยตลอด ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมนะ ผู้คนถึงจะต้องดิ้นพลาดพลาดกันที่ผมบอกว่าวันนี้ที่ผมจะเสนอข่าวโดยตรงจากจีนจากอิหร่านจากรัสเซียโดยตรง ทำไมล่ะครับ ทำไมจะต้องกลัวล่ะครับ ใช่ไหม ทำไมจะต้องกลัว มันข่าวก็คือข่าวจริงเท็จไม่รู้ แต่การฟังข่าวด้านเดียวเนี่ยมันเหี้ยยิ่งกว่าใช่ไหม เราฟังข่าวด้านเดียวจากสื่อตะวันตกมาอย่างยาวนานเนี่ย วันนี้ช่อง 5เนี่ยแบบกล้านะครับ ที่จะปฏิวัติวงการสื่อ นะครับ ผมเข้าไปพบท่านพลเอกรังสีเนี่ยวันแรกเนี่ย เป็นการเรียกตัวเข้าไปพบผมก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าทหารอยู่แล้วคุณก็รู้เนี่ย ผมไปเพราะว่า ผมพร้อมบวก นะผมไม่ได้ไปเพื่อจะเข้าไปเลีย แต่หลังจากได้มีการพูดคุยและฟังนโยบายนะครับ ผมเจอครับนายทหารที่มีความบุคลิกคล้ายผมนะครับ โผงผางตรงไปตรงมา พูดจาไม่มีหางเสียง นะครับ ผมก็พร้อมปะทะ นะครับ แต่จากนั้นผมได้ฟังนโยบายและแนวคิดเนี่ย ผมว่านายทหารท่านนี้ เก่ง นะเป็นคนที่รู้เรื่องการเมืองเป็นอย่างดี รู้เรื่องเศรษฐกิจซะด้วยสิครับ ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมจะฟังเฉพาะคนที่เก่งกว่าผม ถ้าไม่เก่งกว่าผมอย่าเสือกมาสอนกูเดี๋ยวกูสวนนะครับ ดังนั้นการที่ผมเข้าไปพบผู้อำนวยการในช่อง5เนี่ยผมฟังนโยบายฟังแนวคิดแล้วผมนายทหารท่านนี้ใช้ได้ ผมจึงยินดีที่จะ ให้ความร่วมมือ ผมไม่ได้ถูกล้างสมองเห็นไหมผมบอกแล้วครับว่า ท้ายสุดเห็นไหมครับวันนี้ท่านก็ทำให้เห็นแล้วว่าท่านไม่ได้อยู่ภายใต้การสั่งการของรัฐบาล ท่านรับบทบาทนะให้เป็นผู้อำนวยการสถานีช่อง5จากนั้นสถานีช่อง5คืออะไรครับคือสถานี ช่อง5นำคุณค่าสู่สังคมไทยสโลแกนมันเป็นแบบนี้ท่านถึงบอกว่า วันนี้กูไม่สนใจแล้วกูจะต้องทำให้สถานีช่อง5เนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ นะครับมาเป็นสถานีที่เป็นของประชาชน หลังจากกูไปแล้วใครจะทำไงกูไม่สนแต่ว่าวันนี้ถ้ากูยังเป็นผู้อำนวยการช่อง5อยู่ ช่อง5จะต้องเป็นอิสระเสรีและต้องช่วยเหลือประชาชน เห็นไหมครับ นี่ ผมเคยพูดให้คุณฟังไปแล้วแต่หลายคนก็หาผมแบ่งไปเลียตีนทหารมั่งไปรับใช้ทหารมั่งผมบอกผมไม่มีทางอยู่แล้ว แต่ผมจะบอกแล้วว่า ถ้าไม่เก่งกว่าผมอย่าได้เสือกมาสอนกูเดี๋ยวกูสวน เห็นไหม ผมดูคนเนี่ยผมดูไม่ผิดหรอก แล้ววันนี้ท่านก็พิสูจน์ผมเห็นว่าท่านทำหน้าที่สื่อ นะครับที่ผ่านมาประเทศเราเนี่ยรับข่าวสารจากตะวันตกมาโดยตลอดแล้วข่าวก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวคุณเห็นไหม วันนี้นะท่านกล้าเปิดตัวเลยที่จะเข้าพบกับจีนวันนี้ทำเซ็นสัญญานะครับทำ MOU กับประเทศจีนเรียบร้อยแล้ว ที่จะแลกเปลี่ยนข่าวสารโดยตรง เราไม่จำเป็นต้องรับข่าวสารจากตะวันตกภาคเดียวนี่เรารับจากทั่วประเทศได้ทั่วโลกได้ที่ไหนก็ได้ เห็นไหม หลังจากนั้นเสร็จมาอิหร่าน หลังจากนั้นมันก็มารัสเซียท้ายสุดนะครับยูเครนก็ต้อง วันนี้ เราไม่จำเป็นต้องรับข่าวสารจากโลกตะวันตกเรารับข่าวสารโดยตรงเลยว่าเอายูเครนอยากพูดแล้วก็พูดมาใช่ไหมครับ รัสเซียพูดแล้วก็พูดมาอิหร่านพูดแล้วก็มาจีนพูดแล้วก็พูดมาอเมริกาพูดแล้วก็พูดมาความจริงอเมริกาไม่ควรจะเป็นต้องเดือดร้อนไอ้คนที่เชียร์อเมริกามึงไม่จำเป็นต้องเต้นด้วยเพราะว่าจริงๆวันนี้อเมริกาจะพูดอะไรก็พูดได้อย่างอิสระเสรีอยู่แล้วภายในประเทศไทย ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้นะช่อง5กล้าที่จะปลดแอก กล้าที่จะเปิดโลกทัศน์ของการเสพข่าวสารวันนี้โลกมันสื่อออนไลน์ไปทั่วนะครับคุณจะยอมเป็นควายไงคุณฟังข่าวจากโลกตะวันตกอยู่ฝ่ายเดียวแต่คุณลองเข้าไปดูนะครับ บนโลกออนไลน์บนเว็บไซต์มีสำนักข่าววันนี้ที่คุณสามารถเข้าถึงข่าวในทั่วโลกคุณจะยอมเป็นคนโง่เหรอครับ เห็นไหม คุณจะยอมเป็นคนโง่เหรอที่วันนี้ คุณจะฟังเชื่อข่าวที่สำนักข่าวในประเทศไทยที่แม่งรับข่าวจากชาติตะวันตกอย่างเดียวเนี่ย ซึ่งมันสวนทางกับกระแสสังคมโลก คุณก็จะกลายเป็นคนโง่ทันทีฉะนั้น สื่อหลายๆสื่อก็ไม่กล้าที่จะปลดแอกตัวเอง ดังนั้นวันนี้นะครับเราได้นายทหารที่เขากล้าว่าเฮ้ยวันนี้ ก็ในเมื่อแต่งตั้งให้ผมเป็น ผู้บริหารสถานีช่อง5สถานีช่อง5คือสถานีโทรทัศน์เพื่ออะไรก็เพื่อประชาชนเป็นโทรทัศน์ของกองทัพบกก็จริงแต่ว่ากองทัพบกก็เพื่อประชาชนน่ะ และทำไมเราจะไม่กล้านำเสนอข่าวที่เป็นจริงและตรงไปตรงมาใช่ไหม ผมบอกคุณแล้วว่าผมมั่นใจว่าผมดูคนไม่ผิดอยู่แล้ว วันนี้ท่านก็กล้าแสดงความกล้าหาญ ถ้าไม่สนใจด้วยว่าวันนี้นะก็บอกว่าท่านทำหน้าที่สื่อไม่ได้ต้องการทะเลาะกับใครแต่ถ้าใครจะทะเลาะกับท่านท่านก็ยินดี เห็นไหมครับทหารแบบนี้ถึงเจ๋งนี่แหละคือคนที่ได้หัวใจผมคือต้องกล้าแบบนี้ไม่ใช่เป็นทหารรับใช้ บอกถ้าเป็นทหารอาชีพนี่ วันนี้ให้มาดูแลช่อง5ดังนั้นช่อง5คือสื่อท่านต้องทำช่อง5เป็นสื่อแล้วต้องปลอด นะครับการครอบงำ เห็นไหมดังนั้นใครไม่เชื่อกูก็ไสหัวออกไปสัตว์กูพูดให้ฟังไงกูบอกแล้วไงว่า นะครับ เมื่อวานนี้ครับเห็นไหมคุณเห็นเลยว่านะคุณไปดูได้วาสนานาน่วมเนี่ยตอนนี้กำลังรายงานเลยว่า บิ๊กตี๋ถูก สั่งให้ชี้แจงด่วนใช่ไหมเพราะอะไรเพราะนโยบายของรัฐบาลที่ทำตัวเป็นหมาชิวาว่าของอเมริกาเนี่ย คุณจะเสนอข่าวอยู่ด้านเดียวได้ไงอ่ะ งานนี้นะครับรัฐบาลจะหน้าแหกอ่ะ แต่ผมจะบอกให้ รัฐบาลเนี่ยเป็นเรื่องที่ได้หน้านะถ้าคุณมีสปิริตนะโดยกระทรวงต่างประเทศคุณต้องดีใจนะวันนี้คุณประยุทธ์ต้องดีใจด้วยที่ช่อง5กล้าทำแบบนี้ มันทำให้ประเทศไทยเรามีบทบาทและมีจุดยืนที่โดดเด่นขึ้นในเวทีโลกนะเราไม่ได้เป็นหมาชิวาว่าของใคร นะครับ มึงบอกว่าวันนี้รัสเซียทำร้ายยูเครนน่วมวันนี้ไงก็วันนี้ช่อง5เข้าพบทูตยูเครนแล้วไง ท่านทูตยูเครนอยากจะนำเสนอข่าวอะไรเกี่ยวกับยูเครนก็ยินดีนี่ช่อง5ก็นำเสนอให้ไงควาย ก็มึงเสพข่าวอเมริกามากไงไอ้เหี้ยมึงก็ถึงแบบนี่ไง นะถ้าเป็นติ่งอเมริกาเอาไปสัตว์ที่นี่ไม่มีติ่ง มีแต่เนื้องอก ก็วันนี้เห็นไหมครับว่าหลังจากที่ช่อง 5 เปิด นะปฏิวัติปลดแอกวงการสื่อ นะครับไม่ได้จำเป็นจะต้องรับข่าวจากโลกตะวันตกวันนี้เราก็สามารถประเทศ5ประเทศ6ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงก็ยินดีที่จะทำ MOU ร่วมกับเราในการแลกเปลี่ยนข่าวสารโดยตรงนะเราไม่จำเป็นต้องรับข่าวสารจากโลกตะวันตกวันนี้โลกตะวันตกอาจจะมีนักข่าวอยู่ทั่วโลกนะ แต่เขาก็นำเสนอข่าวในแนวของตะวันตกนะ เราก็ไปรับข่าวมาจากเขาอีกทีวันนี้เราก็เลยกลายเป็นคนโง่ในสายตาชาวโลก ใช่ไหมเราดูข่าวทุกวันทุกวันเนี่ยเหี้ยแต่ว่า นี่เหี้ยเปิดเข้าไปอ่านอ้าวทำไมกระแสโลกมันคนละเรื่องกันเลยว่ากับสิ่งที่เราได้ยินจากสื่อของไทยนะครับ สื่อไทยแม่งเสนอข่าวออกทะเลแต่ว่าเฮ้ยสังคมโลกเขาแม่งคนละเรื่อง ฉะนั้นวันนี้นะครับ เรายินดีบอกแล้วว่าเราเป็นสื่อเนี่ยเราต้องทำตัวที่เป็นกลาง ถ้าเราได้ข่าวจากแหล่งข่าวที่เป็นโดยตรงแล้วนำเสนอไปแบบทั้งดุ้นเลยนะไม่มีการดัดแปลงแต่งเติมเนี่ยที่เหลือก็ให้ข่าวมันสู้กันเองสิครับ แต่การที่ทำตัวไปเป็นหมาชิวาว่านะครับแล้วรับข้อมูลที่บิดเบือนมาแล้วแล้วก็นำเสนออยู่ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งไม่นำเสนอนะครับ วันนี้นะท่านทูตยูเครนก็เชิญนะ ผู้อำนวยการใหญ่ช่อง 5เนี่ยเข้าพบ เห็นไหม วันนี้มีอีกหลายประเทศที่เตรียมที่จะเข้าคิวทำ MOU กับเรา ต่อไปนี่เราก็จะปลดแอกนะครับเรื่องข่าวสารวันนี้เราสามารถเปิดรับข่าวสารโดยตรงจากประเทศต่างๆไม่จำเป็นต้องรับข่าวสารจากโลกตะวันตกแต่ฝ่ายเดียวนี่ แล้วถ้ามึงอยากอยู่ในกะลามึงก็ไปดูข่าวช่องอื่นเนี่ยอย่ามาดูที่กู ที่กูนี่ที่นี่กูไม่ยอมอยู่ใต้กะลาครอบมึงจำไว้นะ วันนี้นะ ผมนึกว่าเอาแล้วพี่ตีกูโดนปลดแน่ เพราะว่ารัฐบาลเต้น สั่งให้เข้าชี้แจงโดยด่วนกรณีเข้าพบทูตยูเอ็นไอ้ทูตรัสเซียนะครับ บอกว่าไม่เป็นไรหรอกก็ผมก็ชี้แจงไปตามหน้าที่คุณไม่ต้องห่วงหรอกครับ ก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ทำไมผมเป็นสื่อแล้วผมจะไปหาแหล่งข่าวผมมันผิดตรงไหนวะ รัฐบาลก็ทำหน้าที่รัฐบาลไปผมก็ทำหน้าที่สื่อของผมแต่ท้ายสุดประชาชนได้ประโยชน์ วันนี้เห็นไหมพวกคุณแม่งมองรัสเซียนะครับ เป็นโจรตลอดเวลานะ ใช่ไหม ข่าวโทรมา
Hi, to hear your phone verification code for Food Panda.
นะครับ ใช่ไหมครับ มันก็พยายามก่อกวนผมนะครับ